นะคะวาซาบิแล้วก็
เอาเลย
นี่ ขออันนี้ด้วย เนี่ยซอสอะไรนะ โอ้โห
ซอส ขึ้นจมูก ขึ้นจมูกไหม <laughs> ดูไมเปเล่จิ้มแบบนี้เลย
โอ้ย โอ้ อร่อยมาก
สุดยอด
อืม อืม
จิ้มวาซาบิขึ้นสมองอีก หมวกอุด
อืม อืม
ว้าว สุดยอด
ขึ้นไหมสมอง
ขึ้นสมอง น้ำจิ้ม
อร่อยอะไรก็ได้
นี่เขาเรียกว่าล่องเรือทุกคน ล่องเรือ
ล่องเรือเข้า ปากไอ้เป้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้พบกับผมไมเปเร่นะครับ
และก็นาอะชิตา
นาอาชิตาทุกคนวันนี้เรามากิน
เดี๋ยว วันนี้ตอนเย็นเพราะว่าฝนตกอีกแล้วค่ะเกาะช้างพายุเข้าวันนี้เราก็เลยแบบฝนตกธีมแบบ
ใช่ถูกต้อง ครับผม ครับผม
ธีมภูเขาไฟภูเขาฟูจิ
ใช่ภูเขาไฟ ภูเขาฟูจิทุกคนเซลมอนนะครับผม
ราดน้ำแข็งแซลมอนกับกุ้ง
ครับผม จิ้มด้วยวาซาบิทุกคน
วาซาบิไม่ อันแรกก่อนนี่น้ำจิ้มไทยเราก่อ่นนะ
ดูนะครับ แน น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับดูน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับโอ้โห
โลโลโล อร่อยมากนะที่ตาทำ
น่ากินมาก
อันนี้ ไม่ใช่ว่าไม่เคยทานนะคะแต่ว่า
ครับผม
อย่าเพิ่งเยอะก่อนใช่ไหมเอาสักเท่าไหร่ไปเลย
ดูนะครับวาซาบิเรา
โอ้โห
สุดยอดมากใช่
พอไหมเท่านี้ก่อนไหม
พอก่อน
กลัวมันขึ้นจมูกว่ะ
พอก่อน
เพราะว่า
ว้าวดูนะครับ
โอ้โหเราใส่แค่นี้ก่อน่นะ
นี ดูนะครับ
เพราะว่า
เยอะมาก
มันไม่ใช่ เราก็ชอบแบบจิ้มหลายๆสะออส
ครับผม ผสมด้วยซอส <laughs> อะไรนะซอส ซีอิ๊วขาวอ่ะซีอิ๊วดำ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เขาเรียกอะไร
ซอสอะไรนะ
อะไร
ซอสวาซาบิ
โซจูเขาเรียกโซจูโซจู
โซจู โซจูโซจู
โซจูโซจูที่กินกับวาซาบินั่นแหละค่ะ
ครับผม
เราเสียอย่างเดียวเนาะเราไม่มีข้าวปั้นเนาะอันนี้ต้องใส่ไอ้นี่เยอะเพราะว่าไปเล่แบบ
ใช่ ครับผม
มันโลภมันโลภมันโลภนิดนึง
ว้าวลองมาคั่วดู
อ่ะคั่วก่อน
อันนั้นไม่ใส่เหรอ
ไม่เพราะว่าอันนี้แล้วคือเราจิ้มอันนี้แล้วเรามาจิ้มนี้ก็ได้เราลองหลายๆแบบเอาให้มันนี่ดูนะคะ
ฮะ เราลองหลายๆแบบ ลองมันละลายก่อน
เมื่อกี้ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะเพราะว่าเหนื่อย
ใช่เหนื่อยมาก
เพราะว่าไปหางูจงอางมาพญางูจงอางไปเจอพญางูเหลือมด้วยใช่ไหม
ว้าวใช่
ไปหาพญางูจงอางแต่ไปเจอ
เจอพญางูเหลือม
พญาหัวงูเหลือม
<laughs> หัวงูเหลือมใช่
อันนี้คือบางทีเราอยากกินกุ้งด้วยนะคะก็คือแบบนี่ล้างโซดาก่อน
รอให้มันละลายก่อน
ใช่แต่อันนี้เราไม่ได้ล้างโซดานะเพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะซีด
ใช่ถูกต้อง
คือเอาแค่
โอ้มา
แช่น้ำแข็งกับโอ้โหเป้ วางนี้ไหมวางนี้แหละอุ้ยเป็นไงขึ้นไหมเอาอันนี้อีกไหม
ขึ้น เอาอีก เอาอีกยังไม่ขึ้นเลย
ไม่อันนี้เอกหรือว่าอันนี้
เอาวาซาบิอีก
ยังไม่ขึ้นมันฟอร์มนะคะแต่จริงๆมันขึ้นแล้วแหละ
มันยังไม่ขึ้นเลย พอแล้ว
เอาให้มันเละไม่ต้องรีบ
โอ้โหเยอะมากทุกคน
ตายเอาให้มันเละนี่
ตายตายตาย
ช่วยกันช่วยกัน
โอ้
ขยี้ขยี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขยี้ให้มันเล็กอ่ะ มันขึ้นสมองแน่ๆเลยทุกคน
มันต้องเละๆไงเป้ต้องแบบบี้ก่อน ไม่งั้นจะ
เครื่องเคียงของเราก็มี ผักกาดแล้วก็
ถั่ว
ถั่วฝักยาวทุกคนดู
ขึ้นแล้วนะคะ
ถั่วฝักยาวขึ้นยัง
เอาละนะที่ตาขอโอเคคนแรกก่อนนะ
ลอง ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวแต่นะที่ตาคือชอบ จิ้มอันนี้ก่อนวาซาบิ
ดู
ใช่
ว้า
นี่นะคะวาซาบิแล้วก็
เอาเลย
นี่ขออันนี้ด้วย เนี่ยซอสอะไรนะ โอ้โห
ซอส ขึ้นจมูก ขึ้นจมูกไหม <laughs> ดูไม้ไปเล่จิ้มแบบนี้เลย
โอ้ย โอ้ อร่อยมาก
สุดยอด
โซจูอีกไหมโซจู
พอแล้ว ประมาณนี้ ดูไม้ไปเล่จะกินกุ้งให้ดูนะครับ จิ้มแบบนี้เลยว้าวดูทุกคน ดูนะครับ
น้าจาไม่ไหวนะถ้าจะให้กินแต่
ขึ้นจมูก
ขึ้นจมูกไหม ดูนะคะ
สุดยอด
เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆดูพริก พริกแล้วก็โซจุโอ้โห
กุ้งมันสดมากทุกคนนี่นะครับ
ดูนะคะ
สดมากว้าว สุดยอด ขึ้นจมูก <laughs> ลองจิ้มกับซีฟู้ด
กินแบบญี่ปุ่น
ลองจิ้มกับซีฟู้ดดูว่ามันอร่อยไหมเนาะ
อร่อยอร่อย แต่ขึ้นไม่ไหวอ่ะ โอ้โห อร่อยมาก นะ อร่อยอร่อยมากค่ะ
สุดยอด
ยอด
จิ้มกับซีฟู้ด จิ้มกับซีฟู้ดต้อง กินสลัดใส่ด้วยก็อร่อย
ก็นี่เลยสองโอ้โห โอ้
ขึ้นจมูก มาดูกัน
อร่อยมาก
มาดูกันทุกคน ว้าว
สุดยอด อร่อยมาก
ขึ้นจมูก
อาทิตย์นี้เราก็ฝนตกใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้จะไปอะไร
ใช่
อันนี้ยังแอบหนีเดอะแก๊งมากินนะคะ
ว้าวใช่
เพราะแซลมอนมันแพงหนีเดอะแก๊งมากินค่ะ
สุดยอด
ไม่ได้แอบนะคะแต่หนีเลยค่ะเนาะ
สุดยอดมาก
ใช่ไหมหนีเลยค่ะ
ใช่ ดูนะครับว้าว ขึ้นจมูกดีมากเลย
นะที่ตาขอเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ ไม่ไหวค่ะวาซาบิ
สุดยอด สุดยอดกุ้ง
อร่อยมาก
มีแตงด้วยทุกคน
ว่าแล้วทำไม ญี่ปุ่นเขาชอบกินอย่างนี้เนาะจริงๆต้องเอาน้ำแข็งแบบป่นๆหน่อยนะคะเผอิญเราขี้เกียจทุบ
ได้
มันได้น้ำแข็งเงี้ยอร่อย
ว้าไม่ทันใจอ่ะ ใช้มือดีกว่า
อร่อย
นี่นะครับ
ไม่ให้ไม่ทันใจกินตะเกียบไม่เป็น
ว้าวดู ทุกคนน้ำหยดหยดเลยขึ้นจมูกแน่นอน
โอ้โหมึงตาย นะเจ๊ไม่ไหว
ว้า สุดยอด น้ำตาออกเลย
สุดยอด
สุดยอดเนาะ
นิ่มมาก มันเหมือน
อร่อยเนาะ
อะไรวะลื่นๆอ่ะมันนิ่มอ่ะมันสด ซื้อมาจากบิ๊กซีเนาะเมื่อกี้170กว่าบาทมั้ง
70กว่าบาทถูกมาก
73 บาท อยากให้มันถูกกว่านี้อีก
สุดยอดเลย
แต่นะจ้าชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ดู กุ้งสดมาก จิ้มวาซาบิขึ้นสมองอีก หมวกอุด ว้าว สุดยอด
ขึ้นไหมสมอง
ขึ้นสมอง น้อง
โอ้ไม่ได้ว่ะ
มันต้องกินแบบนี้ไหม นี่ทุกคนเนี่ย
ได้
นี่นะครับแล้วก็น้ำจิ้ม
อร่อยอะไรก็ได้
นี่เขาเรียกว่าล่องเรือทุกคน ล่องเรือ
ล่องเรือเข้า ปากไอ้เป้ อร่อยไหม
สุดยอด
เอามาเลยเอาอันเล็กๆเนี่ยอันสวยๆเนี่ย อันนี้ไว้ต้มกับมาม่า อุ้ยนี้เลยเหรอเอานู้น
เอาเล็กอ่ะ
นี่แหละ
นี่อ่ะ
อ่ะฮะ ลองนะคะ
สุดยอด
โอ้ อร่อยอ่ะ
ทีนี้จะพันกุ้ง
นี่ ดูนะคะ
นี่แบบนี้ทำแบบนี้ทุกคน
จิ้มก่อน จะได้นวลโอ้โห
อ๋อมันต้องจิ้มก่อนใช่ไหม
ใช่วาซาบิแล้วอันนี้มันตักราดได้ไงนะ
โอเคจิ้มวาซาบิเยอะๆทุกคนดู
เผ็ดตาย
เยอะนะ
โอ้โหเป้ดู
ว้าวเอาเลย
โอ้โหตายกูตาย
เอาเลย
โอ้โหเป้
เอา สุดยอด อร่อยจัด ดูนะครับ น้ำเยอะๆเนื้อเยอะๆทุกคนดู ดูนะครับ
กินแบบเปเล่ไม่ไหวอ่ะตาย อือหือ อืม เอ้ย
ทั้งวาซาบิทั้งพริกขึ้นจมูก
จมูกเปิ่มเลยใช่ไหม แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่รสเด็ดมาก
ก็
เด็ดมากพริกแดงเด็ดมาก
อ๋อ
อือหือ
สุดยอด
เผ็ดมาก เอาฟุตโตะเอ๊ะ ฟุตโตะ สตรอเบอรี่
ฟุตโตะสตรอเบอรี่
เออนั่นนะ
ก้อน
นั่นรสอะไรอ่ะ
รสองุ่น
อ๋อเหรอมันมังคุดเลยว่ะ กาโตะ
มังคุด
กาโตะ
อ่า
มา
สุดยอด
อร่อย
เคี้ยวด้วยนุ่ม
หนึบหนึบ
ขึ้นจมูกต่อ
ตาย
ดูเนื้อเนี่ยทุกคน
โอ้โหไม่ได้ชิ้นสวยยังอ่ะ
อ่ะให้ก็ได้
ใครเป็นคนหั่นเนี่ยชิ้นสวยๆหน้าที่ตา
ว้ายนี่ก็สวยดู
โอ้ไม่ไหวว่ะ เพื่อนๆ อยากจะบ้าตายเลยเผ็ด
จิ้มวาซาบิ
มันเผ็ดขึ้นจมูกแล้วก็เนี่ย
ใช่ สุดยอด
น้าจอไม่ ค่อยถนัดวาซาบิอ่ะ
สุดยอดมากทุกคน
ขอเป็นชูชิล้วนๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
กุ้งยั่วๆกุ้งสดๆจิ้มวาซาบิ จิ้มอันนี้อีก
หวานมาก กรอบมาก กรอบมากนะ
ได้ สุดยอด
กรอบสุดยอด มันเข้ากันเนาะ
เป็นไง อร่อยนะ
อ๋อ โอ้ย วาซาบิเข้าปาก
เนี่ยอยู่ข้างล่างเยอะมาก
สวย สวย ชิ้นสวยๆ โอ้
ขึ้นจมูก <laughs> ว้าวสุดยอดไปเลย ดู ไหวยัง ไหวบ่
ไป
เอา เงินกุ้ง
ไหวไหว
มาดูนะครับ ว้าว
อันนั้นติดมันให้ไปได้
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ว้าวดกมาก แล้วก็มาจิ้มวาซาบิ สุดจัด
โอ้ย
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวมือ
นี่
ไว้
กุ้ง
ตาย
เอาเลยเอาเลย ว้าว สองรส โอ้สวยมาก
สวยใช่ อะไรวะ
อีกรอบนึง
สามรอบแล้วอยากกินด้วยเหรอ
สุดยอดโอเคทุกคน
โอ้ย
ถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์ด้วย
subscribe ด้วยนะครับ bye bye
บ๊ายบาย
ขึ้นจมูกมากทุกคนอยากจะร้องไห้
จุ๊บจุ๊บว้าย